สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะสำหรับ On Demand 5 ตัวอย่างที่ 3 การอนุพันธ์ฟังก์ชันโดยปริยายนะคะอ่ะมานะนี้ก็จะเพิ่มนะเป็น x คูณ y นะเพิ่มเข้ามาเพิ่มความยากเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะอันนี้ลืมเขียนนะจงหานะจงหาเนาะ dy by dx นะฮะจงหา dy by dx เราเห็น y มาละก็พด แบบดูซับซ้อนกันดีอะไรประมาณนี้นะฮะก็มาวิธีทำ นะฮะวิธีทำ เราก็ยกตัวโจทย์มาลงมาก่อนนะตัวสมการยกมาเขียนก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการดิฟเข้าทั้งสองข้าง นะฮะเท่ากับ6ใช่ไหมเราก็ทำการดิฟเข้าทั้งสองข้างไปเลย อันนี้ก็เติมวงเล็บให้เขาหน่อย d by dx อันนี้ก็จะเป็น d by dx นะฮะของ6ไป เนาะ ก็ดิฟไปที่ตัวแรกนะฮะดิฟไปที่ตัวแรกก่อนเลยตัวนี้ นะฮะ ดิฟไปที่ตัวแรกปุ๊บก็ถ้ามันมีค่าคงที่เราดึงออกเนาะนะตามสูตรที่เราได้ว่ากันไปแล้วนะฮะกลายเป็น5 dx กำลัง4 by dx ถ้ามัน by dx นี่เราไม่ต้องใช้ลูกโซ่เราก็ดิฟไปเลยนะแต่ถ้ามันเจอตัวแปรคนละอย่างเราต้องใช้กฎลูกโซ่มาช่วย นะฮะจากนั้นก็ทำการนะฮะ อนุพันธ์ต่อไปอีกตึ๊ดๆๆที่ตัวนี้นี่บวกด้วย d by dx นะที่อีกพจน์หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวขอเขียนติดไว้ก่อนเนื่องจากมันเป็นการคูณกันมันเหมือนกับเป็นฟังก์ชันคูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้การอนุพันธ์ของ ผลคูณหรือของการคูณ นะฮะเพราะฉะนั้นก็รอไปก่อนนะฮะเท่ากับ ดิฟ6ก็ได้0นะฮะรู้นะฮะว่าเพราะอะไร ค่าคงที่อะเนาะโอเคดิฟค่าคงที่ได้0นะจากนั้นเราก็ ดิฟตรงที่พจน์แรก5นะฮะอยู่เฉยๆไปดิฟ x กำลัง4ได้4 x กำลัง3นะฮะแล้วก็บวกด้วยนี่ในกรณีใส่วงเล็บนิดนึงก่อนละกันก็เป็นหน้าคือ x นะฮะอันนี้คือหน้าเดี๋ยวขอเขียนก่อนอันนี้เหมือนกับเป็นหน้าหลัง อันนี้หน้ากับหลังใช่เหมือนกับเป็นหน้ากับหลังเนาะเราก็จะได้ออกมานะเป็นหน้า ดิฟหลัง นี่ดิฟ นะฮะดิฟหลัง โทษทีนะฮะดิฟหลัง แล้วก็บวกด้วยหลัง ดิฟหน้า ดิฟไปเลยนะคะ ก็คือ x เท่ากับนะคะเท่ากับเนาะเท่ากับ0ไปตามเดิม นี่นะฮะเราก็ค่อยๆลุยไปทีละขั้นตอนนั่นเอง5 4ก็20ไป x กำลัง3นี่ประมาณนี้นะคะจากนั้นก็นะฮะบวกด้วย x ก็คือ x ไปนี่ตัวนี้ไม่ได้ดิฟเราก็ติดไปคูณด้วยนะคะนี่เจอละ y กำลัง5แต่ข้างล่างเป็น dx เห็นไหมมันตัวแปรคนละอย่างต้องใช้กฎลูกโซ่เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็น dy กำลัง5เราอยากดิฟ y ก็ต้องเทียบกับ dy แต่อันเก่าเราไม่ใช่ dy เพราะฉะนั้นเราต้องยกไปคูณด้วย dy เนี่ยยกไปเทียบกับ dx อีกทีนึงนี่ใช้กฎลูกโซ่เข้ามาใช้นะคะประมาณนี้ออกมาเนาะบวกด้วยนะฮะ y กำลัง5ไม่ได้ดิฟก็ทิ้งไว้ตามนั้นแต่ dx เทียบ dx อันนี้ได้1ก็คูณ1ไปเท่ากับ0โทษทีนะใส่วงเล็บก่อนแล้วก็เท่ากับ0ไปนั่นเองเรียบร้อยจากนั้นนะคะ 20x กำลัง3บวกด้วยเนาะวงเล็บนะ x ก็ y กำลัง5เทียบกับ dy ก็ดิฟธรรมดาเหมือนกับกรณี x กำลัง n เนาะก็กลายเป็นคูณ5 y กำลัง5ลบ1ก็เหลือ4แล้วก็ติดไว้ว่าเป็น dy by dx นี่บวกด้วย y กำลัง5คูณ1ก็เป็น y กำลัง5เท่ากับ0แต่พอดีว่าข้างหน้าไอตัววงเล็บสีชมพูตัวนี้ชมพูเข้มนี่นะมันเป็นเครื่องหมายบวกพอดีเราก็เปิดวงเล็บได้เลยนะครูจะเขียนเป็นสีเดียวกันละเป็น 20 x กำลัง3บวกนะฮะ 5x y กำลัง4 dy by dx แล้วก็บวก y กำลัง5เท่ากับ0ซึ่งประเด็นสำคัญที่เราต้องการไอตัวที่มันเป็น dy by dx อยู่แล้วนี่ตัวนี้ใช่ไหมฮะนี่เกิดขึ้นมาตัวนี้เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามให้ฝั่งขวาเนี่ยมันเหลือแค่ dy by dx ให้ได้แล้วก็ย้ายทุกโพสต์เลยไปอยู่ด้วยกันหมดให้เหลือแค่ dy by dx ให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ย้ายอะไรก่อนดีล่ะเราก็ย้ายพวกที่มันบวกบวกเข้ามาก่อนเนาะก็จะกลายเป็นนะคะลบ y กำลัง5ลบ 20x กำลัง3เนาะอันนี้ก็เหลือ 5x y กำลัง4 dy by dx นะฮะจากนั้นก็ย้ายไอตัวที่มันคูณกับ dy by dx เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นลบ y กำลัง5ลบ 20x กำลัง3หารด้วย 5x y กำลัง4นี่ dy by dx ก็ไว้ก็เรียบร้อยนะฮะเราได้ออกมาเรียบร้อยละนะ dy by dx สำหรับพจน์นี้ก็คือลบ y กำลัง5ลบ 20x กำลัง3แล้วก็ทั้งหมดก็หารด้วย 5x y กำลัง4เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่3นะคะเดี๋ยวเจอกันที่ On Demand 5 ตัวอย่างที่4ในอีกคลิปหนึ่งค่ะ